สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวเจ้ากาโร่นะครับผมเป็นร่าง ultimate ร่างนี้เนี่ยจะเป็นร่าง monster นะครับหรือว่าเป็นร่างเนี่ยก่อนที่เราจะขึ้นไป godly นั่นเองนะครับทุกคนนะร่าง godly คือ cosmic นั่นเองนะครับทุกคนร่างนี้เดี๋ยวพี่เปิดแบบวิวให้ดูนะครับนี่เลยนะนี่เป็นเท่ปะร่างปีศาจนะครับทุกคนนะ stat นะครับเป็น double S นะครับแล้วเป็น 3S นะครับแล้วก็เป็น double S นะครับฟาร์มคิวเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนในส่วนของร่าง ultimate นะครับหรือว่า monster นะครับทุกคนนะตัวละครเนี่ยมันจะเป็นธาตุในส่วนของ Perfect Seal นั่นเองนะ Perfect Seal เนี่ยมันจะเป็นธาตุที่ชนะทุกธาตุเลยแบบทำ damage 200%นะทุกคนเห็นปะเขาจะเขียนไว้อยู่นะ 200%ได้ทุกธาตุเลยเห็นปะ Water Nature Fire Light แล้วก็ Dark อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ในส่วนของ Enhance เนี่ยได้เป็น Glorious มานะครับเพิ่ม damage 45%ลด cooldown 5.5 แล้วก็ crit damage 7.5%นะครับแล้วก็เป็น buff กิจด้วยนะครับทุกคนถ้าพี่ EVO ขึ้น Godly เนี่ยพี่ก็จะได้ stat เป็น 3S เลยนะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด 9 ขั้นนะครับทุกคนนะนี่เลยประมาณนี้ damage ประมาณนี้นะแล้วก็ไม่มี blessing นะครับ skill ต้นไม้เนี่ยพี่อัพหรือยังวะพี่อัพแล้วนี่หว่านี่อัพเป็นสายคีประมาณเนี้ยนะทุกคนสำหรับการที่เราจะมาถึงขั้นนี้ได้นะครับเราต้องเริ่มยังไงนะครับทุกคนอันดับแรกเนี่ยทุกคนต้องไปหาตัวร่างแรกมาก่อนนะครับร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นร่างนี้นะครับร่างที่ชื่อว่า Hero Hunter นะครับทุกคนก่อนจะ Evo นะครับแนะนำให้ stat เป็น A ให้หมดหรือว่าเป็น S ให้หมดจะดีมากนะครับทุกคนนะแล้วก็ Evo ขึ้นไปครั้งที่1นะครับร่างที่ 1 มันจะเป็นร่าง Bloodthirsty นะครับของที่ใช้เนี่ยมีประมาณนี้ ส่วนผ้าพันแผลเนี่ยจะอยู่ใน story โลก1นะครับด่านที่ชื่อว่า Hero Associate นะครับทุกคนนะแล้วก็เล่น Act 6นะครับทุกคนจะมีโอกาส drop ผ้าพันแผลอยู่ที่ 3%นะครับหรือว่าไปหาซื้อมาก็ได้นะครับ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TT1234 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทนะครับ DC Shop ขายไก่เพชรราคาถูก Anime Adventure Anime Defender มีให้เลือกมากมาย และ Anime Vanguard มีบริการรับกด game pass rate ถูกทั้ง 3 map ไม่เชื่อลองเข้าไปดู บริการรับเติม Robux แท้ rate ดี มีแจกโค้ดด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
แล้วก็ EVO ขึ้น Bloodthirsty ไปนะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยเราก็ไป EVO จากร่าง Bloodthirsty มานะครับทุกคนนี่พี่มีอยู่ตัวหนึ่งนี่ร่าง Bloodthirsty ร่างนี้ แล้วก็กด Evo นะครับทุกคนก็จะกลายเป็นร่าง monster นะครับของที่ใช้เนี่ยมีประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เนี่ยอยู่ใน Legend Stage นะครับด่านล่าสุดนะ Legend Stage ล่าสุดแนะนำให้เล่น Act ที่ 2 นะส่วน Cosmic Dust เนี่ยได้ทุกคนว้าไปที่ raid นะครับมันจะอยู่ในส่วนของ Survival นะครับตรงไอ้นี่ตรงนี้นะตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะนี่นะครับเนี่ยจะใช้ 2 อันก็ใช้ประมาณ 30,000 coin นะครับทุกคนนะก็ซื้อตรงนี้ไม่สามารถรู้สึกว่าจะขายไม่ได้นะซื้อขายไม่ได้ gift ให้กันก็ไม่ได้นะครับนะแล้วก็ไปทำการ Evo ก็จะได้เป็นร่าง monster มานั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะใส่ในส่วนของ soul ไปด้วยแล้วกันนะครับเพิ่ม damage เนี่ยให้ไปเลยเท่าไหร่ 15% นะครับทุกคนนะเพิ่มไป 15% นะครับ damage ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับ 1.6 นะครับ 1.6 นะแล้วก็มีตีติดนี่ด้วยนะครับ Dismantle นะครับทุกคนนะก็คือติดเลือดไหลนั่นแหละนะครับทุกคนนะดู damage นะเห็นปะเลือดไหล 228 นะเห็นปะ damage 228% เป็นเวลา 6 วินั่นเองนะครับถือว่าเก่งใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับทุกคนถือว่าเก่งนะร่าง monster แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูร่าง godly อีกทีหนึ่งว่าเก่งหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวดูร่างนี้ไปก่อนจะเป็น godly นะครับทุกคนโอเคปะค่อนข้างที่จะสวยนะในส่วนของโมเดลอะไรตรงเนี้ยนะทุกคนแต่ว่าติดนิดนึงไม่มี blessing นะครับแต่ว่า godly อาจจะมี blessing ให้นะครับทุกคนโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่านะครับผมว่าจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวนะครับร่างนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามี passive หรือเปล่านะครับทุกคนโอเคปะไปเจอกันในเกมครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่าวางกาโร่นะครับอยู่ที่ 1,500 นะครับทุกคนนี่คือเอฟเฟกต์แอนิเมชันแรกนะครับบอกเลยนะครับว่าทำไฟมาได้สมจริงมากนะครับทุกคนอันนี้พี่เพิ่งสังเกตรู้สึกว่าไฟมันเป็นไฟที่ดูสมจริงป่ะหรือว่ามันดูลอยๆแปลกๆไม่รู้ดิทุกคนคิดเห็นยังไงเนี่ยไฟเห็นป่ะเอฟเฟกต์ไฟเป็นแบบเนี้ยทุกคนอันนี้คือแอนิเมชันแรกนะนี่เลยนะครับกาโร่เข้าไปโจมตีแบบโคตรเร็วนะครับทุกคนแล้วก็ตับกลับมานะครับเด้งกลับมาที่เดิมนะครับทุกคนโอเคป่ะตัวละครมีทั้งหมด9ขั้นนะครับทุกคนนะตอนนี้ damage 1.8 ล้านนะครับระยะ37รูปแบบเป็น circle นะทุกคนแล้วก็ตีติดเลือดไหลตั้งแต่แรกเลยเนาะ cooldown 4.57 นะครับโอกาสคริ 45% นะครับเดี๋ยวอัพขั้นกันก่อนเลยนะเท่าไหร่ดีจนกว่ามันจะมีแอนิเมชันใหม่ก็ขั้นที่4นะครับทุกคนนะขั้นที่4นะมีแอนิเมชันใหม่เป็นแบบนี้โคตรเร็วนะครับขั้นที่4เนี่ย damage 29 ล้านแล้วนะครับเดี๋ยวขอดู spectator ดูหน่อยว่ามันทำอะไรนะคือมันดูไม่ทันจริงๆว่ะทุกคนเนี่ยเร็วมากนะน่าจะเป็นหมัดชุดนะน่าจะเป็นการรัวหมัดแบบปิ้วปิ้วปิ้วนะทุกคนนะเนี่ยเห็นปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบเนี้ยคือเร็วมากนะก็คือมันเร็วอยู่แล้วนะกาโร่ใน anime คือมันเร็วอยู่แล้วนะเป็นตัวละครที่เร็วมากโจมตีเร็วมากนะครับทุกคนอ่ะรูปแบบเป็น circle นะครับระยะ 46.5 cooldown 5.14 วินาทีนะขั้นต่อไปใช้เงิน 30,000 นะครับ damage 47 ล้าน2แสนนะครับทุกคนแล้วก็ระยะ 48.4 นะครับทุกคนแล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะต่อไปก็ 44,750 นะครับได้ระยะเนี่ย48เอ้ยเหมือนเดิมตลอดเลยเพิ่มแต่ damage นะ damage 61ล้าน8แสนนะครับทุกคนประมาณนี้นะแล้วก็ขั้นต่อไปใช้เงิน 65,000อ่ะ 65,000เนี่ยเด้งมา 90 ล้านแล้วนะครับก็ยังเป็น circle ที่แบบ circle เท่าเดิมด้วยนะระยะเพิ่มมาเป็น 50.2 cooldown เท่าเดิม damage 90ล้าน9แสนนะครับทุกคนขั้นต่อไปนะครับมีแอนิเมชันใหม่ชื่อว่า Monster Punch นะครับใช้เงิน 100,000 เลยนะขั้นนี้รูปแบบเปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมนะครับทุกคนมาดูกันหน่อยเอ้ยตัวนี้ไม่มี passive นะ info ไม่มี passive นะครับทุกคนขั้นนี้ทำอะไรนะครับลอง spectator เข้าไปดูหน่อยนะครับทุกคนก็คือดูไม่รู้เรื่องนะน่าจะเป็นการต่อยลงพื้นหรือต่อยเป็นพลังไปข้างหน้าไม่แน่ใจนะเนี่ยคล้ายๆกับท่าแรกเลยอะที่เป็นไฟอะเนี่ยไฟเหมือนกันเลยฟุ้งๆเหมือนกันเลยเห็นปะเนี่ยประมาณเนี้ยนะทุกคนนะขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายนะครับทุกคนนะใช้เงิน 125,000 นะครับทุกคน damage 156 ล้านนี่คือ damage สุดท้ายแล้วนะครับระยะ 55.8 นะครับ cooldown 5.71 วินาทีแล้วก็จะมีตีติดเลือดไหลอีกที่356 ล้านลืมดูเลยนะว่าติดเลือดไหลเท่าไหร่นะเพิ่งมาดูขั้นสุดท้ายนะครับว่าติดเลือดไหลอยู่ที่356นะครับทุกคนแรงมากๆนะครับทุกคนนะโอกาสคี 45% นะดีปะอันนี้เรา up ไอ้นี่มาไงเรา up สายคีมาคีตรงนี้มันเลยเยอะหน่อยนะทุกคนโอเคปะทีนี้นะครับจากนั้นนะครับพี่จะทำการ buff นะครับโดยทำการวางตัวนี้ลงไปนะก็คือวางอิจิโกะเข้าไปนะครับแล้วก็จะวางตัวนี้ด้วยนะครับให้มัน buff นะตัวนี้ อะไรเนี่ยซูบารุนะให้ซูบารุ buff นะครับแล้วก็เดี๋ยวมากดดูของไอด้วยว่าเพิ่ม damage ได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอซูบารุเนี่ยนับถอยหลังเสร็จก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะรอเจ้าซูบารุตรงนี้นับถอยหลังก่อนนะอ่ะ7วิแล้วทุกคนรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอ่ะมาดูกันนะครับ4วิ3 2 1ไปนะครับทุกคนนะเสร็จแล้วนะครับปั๊บนะครับปรับคูณ1นะครับทุกคน buff แล้วนะครับตรงนี้เท่าไหร่211ล้านนะครับทุกคนนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ากด buff ของไอด้วยจะเพิ่มไหม เท่าไหร่ทำไมกดไม่ติดอ่ะก็เท่าเดิมนะแสดงว่าไอ้ 10% เนี่ยมันทับกันนะระหว่างไอดอลกับอิจิโกะเนี่ยมัน buff ทับกันใช่ปะทำไมเนี่ยเอ้าทำไมเพิ่งจะเพิ่มวะ232ล้านแล้วก็ติดตรงนี้อีก481ล้านนะครับบวกกันก็เป็นเท่าไหร่700ล้านนะทุกคนนะรวมๆก็ประมาณ700ล้านนะครับถ้าบวกกันถือว่าแรงปะทุกคนว่าไงคิดเอาเองแล้วกันว่าแรงเปล่าอันนี้เป็นแค่ ultimate นะยังไม่ได้ขึ้น godly นะครับแรงปะรวมๆก็เกือบ700ล้านนะครับทุกคนแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้เอาซูบารุไปเล่นเท่าไหร่นะถ้า AFK เนี่ยมันใช้ซูบารุไม่ได้นะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นมือเนี่ยเราสามารถเอาซูบารุไปได้นะครับแต่จริงๆ AFK ก็ได้นะแต่ว่าก็ต้องวัดใจเอานะครับว่าจะแพ้หรือชนะนะอาจจะแพ้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาซูบารุไป AFK เนี่ยมันจะวางซูบารุก่อนไอดอลเนี่ยจะจบเลยนะจริงๆเราต้องการวางไอดอลก่อนไงทุกคนโอเคป่ะประมาณนี้เนาะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนก็คงมีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่รอดูในส่วนของ godly นะครับพี่ว่าพี่จะทำคลิปหมดแล้วนะครับ godly ของกาโร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวกาโร่ที่เป็นร่าง godly กันอีกทีนึงอ่ะฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนสวัสดีครับ